ฮัลโหล สวัสดีครับ I have a question เอานาฬิกาก่อนที่ชอบที่สุดในปีนี้
นี่เลยใส่มาด้วย
อะไรครับอันนี้
ค่ะ Garmin Venu สาม
น้องกบ
แล้วหนูของ Garmin ค่ะ
Garmin รุ่นอะไรครับ
รุ่น สองห้าห้า เอส
Normal watch, one hundred, one hundred baht watch.
นี่ค่ะ Garmin สองหกห้า เอส ค่ะ
ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งครับ
เอาเอาอะไรนะนาฬิกา
อะไรกัน
นาฬิกาก็ต้องเรือนนี้ดิ นี่
อะไรครับพี่
สองหกห้า
Epix Pro Epix Pro Garmin นะ
ใช่นาฬิกาก็ Garmin ครับ
Garmin รุ่นไหน
เจ็ดสี่ห้า Garmin Forerunner สองหกห้าครับนาฬิกาก็ต้อง Garmin เนี่ย
Garmin รุ่นอะไรรุ่นอะไร
เนี่ยเก้าหกห้าเพราะว่าฟังก์ชันฟังก์ชันค่อนข้างครบครับมีบอก stamina บอก หลายอย่างอะครับ Garmin เก้าหกห้าเหมือนกัน
เก้าหกห้าเหมือนกัน เป็นไงสนุกครับทุกคน เริ่มที่สนามนี้เลยนะครับราชมังคลาครับยิ่งใหญ่มากครับวันนี้โอ้โหแบบ มาเปิด ตัวมาปล่อยตัวใน สนามกีฬาเลยนะครับ ปีนี้แล้วก็จะมาจบในนี้ด้วยนะ แต่ช่วง บางช่วงมันอาจจะมืดๆเดี๋ยวเราถ่ายได้ก็ถ่าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายไม่ได้ก็ไม่ถ่ายนะครับวันนี้มันมืด เจอกันครับ อ้าวสวัสดี
สามารถใช้ประตูทางออกได้สองช่องทาง
บอสเอาเวลาเท่าไหร่วันนี้
อ๋อผมวิ่งเอาแค่หนึ่งสี่ห้าพี่เพราะว่าสัปดาห์หน้าบางแสนแล้วครับ
อ๋อโอเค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  อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวยังไงครับ อีกนิดเดียวยังไงยังไม่โลเลยครับ ปีที่แล้วมันเหมือนมันไม่ร้อนขนาดนี้นะ
ปีแล้วมันปลายปีพอดี
เออ
อาทิตย์สุดท้ายมันปีใหม่พอดี
ก็ ชิวๆมาก่อน มืดไปหน่อยนะ แต่ก็ พอถ่ายได้ครับ น้ำนะครับ ครับ โอ้ห้าโลแล้วเหรอ ลงถังนะครับวันนี้ บางวันก็ทิ้งขยะไม่ลงถังนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับ สว่างนะครับตรงนี้ อยู่ที่หกโลกว่า มากับ เพื่อนร่วมทางครับวันนี้ ชื่ออะไรครับ
ชื่อออฟครับผม
ออฟเป็นไงบ้างวันนี้
ยอดครับผมเอามาก ผมเอาสุด
เราก็เลยตกลงกันว่า ทำ เอ็ม โอ ยู กันนะครับว่า เดี๋ยวไปเรื่อยๆเหนื่อยก็จะชะลอ
ๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีไป
บางแสนครับ
บางแสนเนาะ วันนี้ก็ถือว่า มาออกยาวสุดท้าย
ออฟลองงานใช่ครับ
ออกยาวสุดท้ายนะครับก็เอาโลด้วยความรวดเร็วครับ วิ่งมาเรื่อยๆ เหนื่อยก็ผ่อน วันนี้ก็เอาจริงนะครับ อากาศค่อนข้างอบอ้าว แล้วก็ ตัวคอนเทนต์จริงๆอ่ะ อยากจะไปสัมภาษณ์นะวันนี้ รอให้เอาฟังนะ เราจะไปสัมภาษณ์นักกีฬาว่า ปีนี้ทั้งปี ทั้งปีเลย อ่าใช้นาฬิกาอะไร แล้วก็ ใช้รองเท้าอะไร
การเป็นอะไร
จับจับคู่กัน ใช่ไหม
การเป็นอะไร
อันนี้ถามคนแรกเลยกัน การเป็นรุ่นอะไร
ตอนนี้ Enduro
Enduro สองเหรอ
สอง
โอ้โห ตัวสี่หมื่นนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ตัวรองเท้าเป็น
อัลฟาสอง
อัลฟาสองที่ชอบไหม
ผมว่า
ดีสุด
มันดีสุดแต่ว่ามันมันบีบไปหน่อย
บีบไปนิด
เที่ยว next สาม next สามดีกว่า
แล้วถ้าอัลฟาสามมา โดน
โดน
ทักทายนิดนึงทักทายนิดนึง
สวัสดีค่ะพี่สา
เป็นไงบ้าง
กำลังอยู่กับช่องรันวิสา
ขอบคุณครับอยู่แบบมืดๆไหนไหนไหน ใครมาครับ เมื่อกี้อันดับหนึ่งเหรอ
น่าจะไม่ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นบิ๊กเนาะ มัวแต่คุยกันครับพวกเรา ใช่ใช่
อันนี้อันนี้หลุดหลุดหลุดภาพนิดนึง ภาพสอง หมอเยี่ยม
ไปแล้วครับหมอ
หมอหลุดเยี่ยมเลย ติดเลย
เบลไปเบล ห่างเหมือนกันนะครับกับฮาดานหรือเปล่า ไม่แน่ใจใครนะข้างหน้าฝรั่ง ห่างเหมือนกันห่างประมาณห้าร้อยเมตรได้นะครับ
เย็นๆค่ะหยิบได้
แวะปั๊มครับแวะปั๊ม สิบเอ็ดโลครับ จังหวะนี้ จะเข้าสิบเอ็ดโลก็ ไปเรื่อยๆหมอมีอยู่ก็จากเราไปแล้วนะครับ จากเราหมายถึงว่าวิ่งหนีเราไปแล้ว <laughs> ด้วยความรวดเร็ว เพราะเราวิ่งชิวเกินแล้วก็ชวนคุยนะครับ <laughs> กับตัว กับตัวที่ เราๆเกือบสิบสองโลนะครับ การบิดถนนก็โอเคนะครับ ออกไม่เดินแล้ว นี่ครับ เอ้ยไม่เดินแล้วอ่ะ ไปด้วยกันปะ เอาเดินรอ รอ
ตามหมอไม่ทัน
ไม่เอาแล้ว
หมอมันเล็กข้างล่างว่ะ
หมอไปใส่สี่สามแล้ว
หมอมันเล็กข้างล่างว่ะ
ไม่ใช่หนึ่งสี่ห้าแล้ว
ของเราก็ขึ้นเนินกันอยู่นะ เป็นเนินแบบ เนินข้ามแยกนะครับ ประมาณเขาสามมุก
ผมว่าเขาสามมุกชันกว่าแต่สั้นกว่า
สั้นกว่า
ยาวกว่า
พี่ครับ ก่อน อากาศฝั่งทางโน้นก็ อบอ้าวนะครับ ฝั่งนี้อากาศดีนะครับทุกคน
แล้วมีลม
รีบมาฝั่งนี้กันครับ
จะม่อนกันนะ
สิบห้าแล้วครับอีกหกโล น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ถ่ายอุโมงค์กันหน่อยครับ นี่ครับวันนี้ทีมงานตอนนี้กี่โลแล้วครับ รายงานหน่อยฮะ
สิบหกสี่หกหกครึ่งเปล่า
วันนี้เรามากันหลายคนนะครับชื่ออะไรครับชื่อ
ชื่อเอครับผม
เอ
มังการมังการ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อาร์มครับ
อาร์มนะครับท่านนี้ครับ
แวร์ครับ
แวร์นะครับ เราสัมภาษณ์ตามสัมภาษณ์ทีมงานเราก่อนนะครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแก๊ปครับ
แก๊ปครับโอ้โห ก็ เป็น อ่า การเดินทางโดยไม่ได้นัดหมาย ของพวกเรานะครับแบบนี้ บังเอิญมาเจอกันในอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับ
อ้าวเลย
ร้อน แล้วก็ ก็มีค่าเท่ากันก็คือ ลงลงมาแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ กลับมารวมกับ สิบโลนะครับตอนนี้ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
สว่างสว่างหน่อย
ช่วงนี้ก็ดีหน่อยนะครับเพราะว่า สิบโลคนเยอะครับ โอ้ ใกล้ถึงแล้วครับ อันนี้เรา อยู่ที่กิโลเมตรที่สิบเก้าครับ กว่า มืดตึ๊ด กำลังจะวนเข้าไป จะจบแล้ว อีกหกร้อยเมตร เราจบแล้วครับ อีกนิดเดียวสวัสดีครับ
ครับติดตามช่องอยู่นะครับ
ขอบคุณครับไปครับไปจะจบแล้ว มาครับสวัสดีครับ
แฟนคลับพี่
ไปครับไปครับ เร่งได้เร่งเลยครับ เดินสุดท้าย ขอสนามแล้วครับ ไปครับ โอ้โหมาแล้วครับรอตั้งนาน
ชั่วโมงห้าสิบครับตามเวลา pacer ชั่วโมงห้าสิบ pace ห้าหนึ่งหนึ่ง
ผลงานเป็นไงครับพี่บอย
เบานิดเบานิดอ่ะ
ผลงานเป็นไง
ครับตามเวลาครับวันนี้ pacer หนึ่งชั่วโมงห้าสิบวิ่งมาด้วย pace ห้านาทีห้านาทีสิบเอ็ดวิ
สุดยอดเลยนะครับ
พี่นิดนึงพี่ต้อม
ช้าหน่อยครับช้าหน่อยช้าหน่อย
ช้านิดช้านิด พี่ต้อมช้านิดนึง
ครับผม จบ
ขอบคุณ pacer ด้วยนะ
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีบอกยี่สิบเข้าแล้ว
นี่ก็คืออันดับที่สิบสองของเรานะครับกับ ยี่สิบจุดหนึ่ง กิโลของฝ่ายหญิงนั่นเองนะครับผมแสดงความยินดีด้วยครับ
อ่าแล้วก็นี่ pacer นะคะสำหรับระยะ half marathon นะคะ
หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยนะฮะตามเวลาเป๊ะๆเลย
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
สิบกิโลเข้าช่องกลางนะครับห้ากิโลเข้าช่องซ้ายและ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เข้าช่องขวาครับ
สนุกดีสนุกดี
แสดงความยินดีกับนักวิ่งทุกท่านด้วยฮะ
สู้ๆค่ะพี่ยอดเยี่ยมแล้วนะคะ
ถูกต้องฮะ
ยอดเยี่ยมแล้วโหดูเวลาสิสำหรับระยะ half marathon เนี่ยยังไม่ sub สองเลยนะ
ยังไม่ถึงสองชั่วโมงเลยอ่ะ
สุดยอดค่ะพี่ดีใจด้วย
เย้เย้เย้
สิบกิโลเลยนะคะสิบกิโลนะคะไปค่ะ
ห้ากิโลซ้ายนะครับ
ลืมกดนะครับเมื่อกี้ก็หนึ่งห้าศูนย์โอเคสวัสดีครับพี่หนุ่ม
ครับผม
วันนี้มีคำถามมาถามพี่หนุ่ม
ว่า
ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทั้งปีมาเลยนะ นาฬิกาที่ใช้ที่ชอบที่สุดหนึ่งเรือน แล้วก็รองเท้ารองเท้าที่ชอบที่สุดหนึ่งคู่ นี่คือคนที่ยากที่สุดของวันนี้นะครับ ที่ผมจะถามนะเพราะว่าเป็น <laughs> เป็นคนที่มีนาฬิกาเนี่ยใส่ตั้งแต่ข้อมือเนี่ยถึงหัวไหล่ <laughs> อ่ะให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งครับ
เอาเอาอะไรนาฬิกา
อะไรกัน
นาฬิกาก็ต้องเรือนนี้ดินี่
อะไรครับพี่
สองหกห้า
สองหกห้าหรอ
มันเบา
อ๋อ
เวลาเราใส่วิ่งอ่ะคือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วมันใส่มันเบามาก
แล้วเก้าหกห้า
เก้าหกห้ามันแพงไปหน่อย
แพงไปหน่อย
พี่พี่พี่ไม่ได้พี่แบบว่าพี่ว่าสองหกห้านี่ก็พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วเล็ก
สำหรับระยะไหนพี่
ไหมระยะทุกระยะแหละ
ได้หมดใช่ไหม
อย่าง ไอ เอ็ม เนี่ยก็ใช้สองห้าห้า
เอ้าเหรอ
ใช่ ไอ เอ็ม ใช้สองห้าห้า
เพียงพอเหรอพี่
พอ ไอ เอ็ม สองห้าห้าก็สิบสาม
แต่ถ้าให้ชอบชอบที่สุดคือ
ตอนนะตอนนี้นะณณที่อยู่อยู่ตรงนี้นะก็ต้องเนี่ยเพราะมันก็จอสว่างนะแล้วมันก็เล็ก
แล้วรองเท้าเหรอพี่รองเท้าร
องเท้าก็คู่นี้
คู่นี้เลย
เออ
โอ้โหอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร
มันคือพูม่าที่เป็นรุ่น limited อ่า collab กับ
collab กับแท็ก
แท็กสมิธตัวนี้ซื้อที่ที่ไทยอ่าแต่ว่าแต่ว่าอีกคู่หนึ่งซื้อที่บอสตัน
feel มันเป็นไงพี่
มันเหมือน Racing Flat ตัวสมัยก่อนแต่ว่ามันนุ่มเด้งแล้วมีแผ่นคาร์บอนมัน feel Racing Flat ที่หนาขึ้นมา
อ๋อ
แล้วมันจะมีความ
ประมาณสักสิบโล
สิบโล half อะไรเงี้ย
ได้
พี่ว่ามันพี่ว่ากำลังเกาะพื้นดีเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งอะไรสบาย
ชื่ออะไรอีกทีหนึ่งพี่
Puma Deviate Nitro Elite สอง จริงๆชอบมาตั้งแต่หนึ่ง
นาฬิกาที่อยากได้ไหมได้ไหม
ได้
ที่อยากได้จริงๆ ตอนนี้มอง Epix Pro
Epix Epix Pro
Epic Pro
Epic Pro
Pro
Garmin นะ
ใช่ คู่ที่เขาไปทำนั่นแหละ
Evo หนึ่ง
ใช่
สวัสดีครับ น้องคุกกี้นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยวันนี้สนุกมากเลยค่ะ ตั้งแต่แบบแต่เห็นสะพานแล้วแทบกรี๊ดเหมือนกัน
<laughs> เพราะว่าระยะ
ระยะ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ซึ่งกำลังเตรียมตัวไป
ไปมาราธอน
มาราธอนที่ฟูจินะอ่าเราเคยคุยกันมาแล้วนะครับครั้งนี้
นี่เลยใส่มาด้วย
อะไรครับอันนี้
ค่ะ Garmin Venu สาม
วันนี้ทุกคนชอบ Garmin หมดเลย
ใช่
เพราะเป็นงาน Garmin
ไม่ใช่เราใช้อยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วใช้อยู่แล้วเลยนะครับ อันนี้
ใช่ตั้งแต่ Garmin Venu สองอันนี้สาม
เป็นคนแรกนะของวันนี้ที่ใช้ Venu นะครับ
จริงเหรอ
ใช่จริง ไม่แต่มันสวยพี่ว่ามัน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 ใช้งานง่ายคล้ายๆกับพวก Apple Watch อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วกี้รู้สึกว่ามันเบาแล้วก็เล็กแล้วก็เนี่ยคือเป็นคนข้อมือเล็กด้วยไงคะแล้วมันก็เบ
นายพีน้องพีเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็โอเคครับ วิ่งเรื่อยๆ สี่ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ก็ได้พอดี
ได้พอดีครับ สามห้าเก้า
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย ติดถ้วยป่ะ
ได้ที่ สองรุ่นครับนาฬิกาก็ Garmin ครับ
Garmin รุ่นไหน
เจ็ดสี่ห้า
ยังโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่
ยังโอเค
อยากอยากเปลี่ยนอยู่
อยากเปลี่ยนอยู่แล้วรองเท้าล่ะ
ไนกี้ครับ
ไนกี้รุ่นอะไร
อย่างเดียวเลย
รุ่นอะไร
เน็ก
เน็กสอง
เน็กสอง
ไอ้นี่เลยฮะ
ใช่ครับคู่นี้เลย
Today I run uh, Adidas Adios Pro three.
This one.
ใช่ใช่
ใช่นะ
Yeah.
Why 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 you love this?
I like this one. It's uh, I first time running in it actually. Normally I wear Saucony Endorphin Pro,
Ah.
uh, but this one I just want to try try for fun. I think I think very good actually. Very good shoe.
หกพันบาทนะครับ อะไรเนี่ย อะไรวะ Garmin เหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นคือมันเป็นอะไรนะฟิตเนสมั้งไอ้อะไรโฟมเลย
อ๋อ Recovery Wellness Fitness นะครับตัวนี้
ครอบแก้ว
ของบิ๊กนะครับมอบให้ใครดี
ไม่รู้สิครับยังไม่รู้ให้ใคร
ไอ้ยสัมภาษณ์นิดเดียวสัมภาษณ์นิดเดียว วันนี้ได้หลับเท่าไหร่สอง
สองครับ
แล้วก็
สาม
สามเจออยู่เมื่อกี้สวนมาพี่ก็ตะโกนเชียร์อยู่นะ
ครับ
เนี่ยจะมาคำถามคำถามถามหลายคนแล้วแหละ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ทั้งสองคนนะ นาฬิกาที่ชอบที่สุดชอบที่สุด แล้วก็รองเท้านะเอานาฬิกาก่อนของบิ๊กอะ
นาฬิกาก็ต้อง Garmin แล้ว
Garmin รุ่นอะไรรุ่นอะไร
เนี่ยเก้าหกห้า เพราะว่าฟังก์ชันฟังก์ชันค่อนข้างครบครับมีบอก stamina บอกหลายอย่างอะครับ
ใช้ป่ะใช้หมดเลยป่ะ
ใช้หมดเลยครับ
ใช้หมดเลย
ใช่แล้วก็มีโปรแกรมมีโปรแกรมให้ด้วยคือบางทีมันจะมีแนะนำไงแนะนำโปรแกรมว่าวันนี้ควรวิ่งอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
load เรามากไปไหม
อ่า
พักผ่อนเพียงพอไหม
อ่า
ที่ที่ผมชอบก็คือติดตามการนอนอะ
ติดตามการนอน
เพราะผมใส่นอนทุกคืนไงแล้วก็ดูว่า
แล้วโดนคนข้างๆป่ะ
ฮะ
ฟาดโดนฟาดคนข้างๆ
ไม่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 
ว่าใส่นอนอยู่ด้วย
ใส่นอนนะเพราะว่าติดตามการนอนตัวเองว่า
ข้อมูลการนอนอะไรต่าง
ใช่คุณภาพเป็นไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ๆ เราซีเรียสนะเรื่องการนอนนะ
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ไงเวลาหลับว่าเรา
แค่ไหน
เราหลับ
หลับลึกแค่ไหน
อะไรยังไง
หลับกี่ชั่วโมงอะไรยังไง
ใช่พักผ่อนเพียงพอไหมอะไรเงี้ย Garmin เก้าหกห้าเหมือนกัน
เก้าห้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
เหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันทุกอย่าง
ก็ใช้ฟังก์ชันคล้ายๆกัน
อ่า
ครับก็พวกโปรแกรมการซ้อมอะไรมันก็มีอยู่ในนั้นก็ก็ดูด้วย คือดูเป็นอ้างอิงมากกว่าแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ใช้ในโปรแกรมนั้นนะก็คือเราอ้างอิงได้ว่ามันควรจะวิ่งประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ดู load เรา
ที่มันแนะนำอ่ะเหรอที่มันแนะนำอ่ะเหรอ
ใช่ใช่เราก็อ้างอิงเฉยค่อนข้างตรงนะค่อนข้างตรงกับโปรแกรมนี้
อ๋อ วันนี้วิ่งเอ่ออะไรลงคอร์ดอะไรที่มันแนะนำเป็นแท่งๆอ่ะ
แต่นาฬิกามันจะเร็วเร็วกว่าที่เราลงไปหน่อยนึง
เออเออเออ
ไม่เยอะอยู่ ความเร็วมันเยอะ
คำถามต่อไปรองเท้าเอาที่ใช้มาปีนี้ทั้งปีเลย ที่ชอบที่สุด
Next สอง
Next สอง
ใช่
อันนี้เหรอรุ่นนี้เหรอยัง Next สองอยู่เหรอ
ใช่ครับ ก็มันมันมันเป็นไปเป็นด้วยว่าเราเราเราชินมากกว่า เราชินเราเราชอบ feeling ในการในการลงเท้าอะไรอย่างนี้มากกว่า
เออเหมือนเคยที่เคยคุยกัน
ไม่ใช่ว่า
มันเราคุยกันมา
ไม่ใช่ว่า Next สามไม่ดี
อ่า
ดีครับ แต่คือเราเราผม
เรายังเรายังชินอยู่
ใช่เรายังชินกับการใส่
หรือว่าเหมือนบิ๊กครั้งที่แล้วบอกยังได้ไม่กี่คู่ยังมีน้อย
ใช่ใช่ยังมีน้อย ปัจจุบันก็ใช้คู่เดิมอยู่นะ
เออคือจริง ๆ แล้วอ่ะพี่ว่านะ คือมันคล้ายๆกับว่าเราใช้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยพื้นมันคล้ายๆ Next หนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องมามา Next สองก็คล้ายกัน แต่สามมันมันเปลี่ยนนะ
เปลี่ยน
มันมีความเปลี่ยน
ก็เลยเรายังไม่ชินมากกว่า
ใช่ใช่อาจจะยังไม่ชิน แต่เดี๋ยวมันก็จะมีอัลฟาสามเออ Next สี่คิดว่า คิดว่ามองมองเป็นยังไง ต้องลองดูก่อน ยังไงก็จะต้องลองก่อน
ใช่
เพราะว่าอย่าง Next สามเนี้ย ลองแล้วไม่ชอบก็ยังกลับมาสอง
ใช่
ใช่ไหม
แต่แต่สามก็ใส่ซ้อมนะ
อ๋อ
ก็ใส่อยู่ใส่อยู่บ้างอะไรเงี้ย
แต่ให้ฟันธงเลยสองคนคือ
Next สอง
สวัสดีครับ I have a question.
Shoes.
Shoes.
Today Nike.
Nike. What what model of Nike?
Alpha one.
What?
Alpha.
Ah.
Nine.
Alpha Fly. Alpha Fly one.
Yes. Alpha, I like it better one.
Better.
I think Alpha three better more.
สวัสดีครับสองคนพงศกรบุกสุขสวัสดิ์น้องกบน้อยสุวรรณีคำชนะนะครับ เราเพิ่งเจอกัน เจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้คุยก่อนก็ได้อะน้องกบวันนี้พี่มีคำถามนะคำถามนะครับมีสองข้อนะครับคำถามนะครับ นาฬิกาที่ชอบที่สุดในปีนี้นะหนึ่งเรือนนะ แล้วก็รองเท้าเอานาฬิกาก่อนน้องกบ
แล้วหนูของ Garmin ค่ะ
Garmin รุ่นอะไรครับ
รุ่น สองห้าห้า S
สองห้าห้า S มันก็จะเล็กๆหน่อยนะ อ่า แล้วของมังกรอ่ะ
Garmin Forerunner สองหกห้าครับ
สองหกห้าอันนี้อ่ะ
อันนี้
มันจะจอมจะชัดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า จอมจะชัดนะครับ
รองเท้า Hoka Rocket Two ครับ
Hoka Rocket Two
ทำความเร็วได้ครับ แล้วก็นุ่มแล้วก็เด้ง
ทำความเร็วได้แค่ไหนครับวันนี้บอกไปเลย
วันนี้วิ่ง สิบ โล สามสิบสามศูนย์ศูนย์ครับ
อ่า แล้วของน้องกบเหรอครับรองเท้า
เอาหนู Adidas Pro สามค่ะ
Adidas Pro ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้เลยเอ้ยของของของกรก็คู่นี้เลยปะคู่นี้เลยคู่นี้เลยใช่ไหมสุดยอดเลย
ตาย
ไม่เจอกันเลยนะครับเมื่อกี้เพราะว่าเพราะว่าน้องกี้ไปเร็วมากนะครับ half marathon วันนี้เวลา
หนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดค่ะ
โอ้โห เป็นอันดับที่
สาม overall
สาม overall เลยนะครับ
นี่ค่ะ Garmin สองหกห้า S ค่ะ
ทุกคน Garmin หมดเลยนะครับวันนี้เพราะงาน Garmin นะ
เพราะว่ามันใช้ง่ายสุดแล้ว
แต่มันดีจริง
ใช่ใช่
สองหกห้า S
ใช้ง่ายเลยก็คือสะดวกเรื่องการใช้วิ่งนี่แหละฟังก์ชันก็แบบใช้งานง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือมันเล็กเหมาะสำหรับข้อมือเล็กๆของจี้
แล้วก็เบา
ใช่เบา
สบายรองเท้าอ่ะ
รองเท้าเป็น ASICS ค่ะ ASICS Meta Speed Sky Plus ค่ะ
คู่นี้เลยไหมเนี่ย
ใช่แล้วแล้วก็เด้งด้วยค่ะ
อ่า Meta Speed Sky นะครับ Plus ด้วยเป็นตัวใหม่เพราะว่ามันจะมี Edge กับ Sky เนาะแล้วก็ถ้าตัวใหม่ก็คือจะมี Plus ด้วยนะครับทำไมถึงชอบตัวนี้ feel feel เป็นไง
ก็คือตัวนี้ค่ะแบบ feel มันคือคือเจี้ยใช้ซ้อมสำหรับแข่ง half กับ marathon
โดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ก็คือมันจะแบบเบาอันดับแรกเลยเบาแล้วก็สามารถแบบควงขาไปได้แล้วมันก็แบบมีความประหยัดแรงของเราด้วยใช่ค่ะ
โอเคแสดงว่าใช้ทั้งซ้อมทั้งแข่งเลยด้วย
ใช่ค่ะ
เหรอไม่มีสลับคู่อื่นในการ
มีคู่อื่นแต่ว่าเป็นเป็นรุ่นเดียวกัน
เป็นรุ่นเดียวกัน
ใช่ใช่ <laughs> ก็มีมีมี
เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยอันนี้คล้ายๆเบลนะคล้ายๆเบลบิ๊กเบลอะเบลบอกว่าใช้แต่ Next สองอย่างเดียวเลยคือเก่าปุ๊บก็เอาไปไว้ซ้อมใช่ไหมคล้ายๆกันอ๋อคุณเอกครับ
Forerunner สองหกห้าค่ะ
Forerunner เก้าหกห้าครับ
เก้าหกห้าครับ
Epic Pro
Epic Pro ใส่อยู่วะ
Epic Pro เหมือนกันครับ
Epic Pro นะครับเพราะอะไรใส่อยู่
ใส่อยู่
แล้วก็
Forerunner สองสามห้าค่ะสองหกห้า
สอง อ๋อสองหกห้า รองเท้าหนึ่งคู่นะครับเลือกเลย
นี่คืออะไร
Alphafly สองค่ะ
Alphafly สองครับ
Nike Trail ครับ
Trail อะไร
อันนี้
อันนี้เหรอ
ได้แล้ว
Alphafly Alphafly พี่เดชอ่ะ
เหมือนกันเลยครับ
อ่าไหนนี่คู่นี้ชอบคู่นี้มียัง
ยัง
ยังไม่มียังไม่มีแต่ชอบ
ผมสายถนนต้อง Alphafly เท่านั้นครับผม
โอ้นี่ถ้ารุ่นสามมาเนี่ย
จัดก่อนเลยจัดก่อนเลยเพื่อไปบอสตัน
ยินดี
ของเน้แน่นอนเลยค่ะ Vaporfly สาม
นี่เลยขอบคุณทีมเจอเป็นมาครับผม
เย้
เย้